ก็มาดูรีวิวเตาไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เจ ดี เก้า ที นะครับ เจ ดี เก้า ที ตัวนี้ นะครับ ก็ปิ้งได้ทอดได้นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้สีฟ้านะครับ ก็จะเป็นเหล็กพ่นสีนะครับ ไฟ สองพันสี่ร้อย วัตต์ นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ body จะเป็นสเตนเลส body สเตนเลสนะครับ จะสวยงามมากครับตัวนี้นะครับ ก็ไฟ สองพันสี่ร้อย วัตต์เหมือนเดิมนะครับ แต่ได้ body เป็นสเตนเลส นะครับ ตัวนี้จะเป็น body สีฟ้า นะครับ ต่อมานะครับ รุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ รุ่นนี้เนี่ย จะต้องต่อกับเบรกเกอร์นะครับ สายไฟมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ความยาวเป็นเมตรเลยนะครับ ตัวนี้ยาวมากนะครับ อ่าสองฮีเตอร์นะครับ นี่ฮะฮีเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ฮีเตอร์ตัวที่สองนะครับ อ่าอันนี้คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่ต่อกับ ปลั๊กเสียบนะครับ ก็ต้องตัดตัวนี้ออกนะครับ ต้องดัดแปลงกันนิดนึงนะครับจะมีสายดินมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กธรรมดาได้เลยนะครับ ไฟ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับ คือสองเท่าของตัวเล็กเลยนะครับ อันนี้คือรุ่นพวกตัวเล็ก นะครับ ตัวเล็กสีเงินนะครับ แล้วก็ตัวเล็กสีฟ้า นะครับ แล้วก็เตาอเนกประสงค์นะครับ ตัวเล็กเหมือนกันนะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ สามารถ นี่ครับ ทอดได้ด้วยทำสเต็กได้ด้วยนะครับ มีถาดมาให้ในตัวนะครับนี่ฮะ อ่าทั้งปิ้งทั้งทอดนะครับ ในตัวเดียวกัน นี่คือใบรับประกันนะครับ ยี่ห้อ Nanotech นะฮะ นะครับ ไฟ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับอ่าปิ้งย่างในอาคาร ในปั๊มน้ำมันนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้จะปิ้งได้อย่างเดียวนะครับ ตัวสีฟ้าเนี่ยจะปิ้งได้อย่างเดียวนะครับ นะครับ ตัวอื่นๆก็จะปิ้งได้อย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เน้นปิ้งย่างปริมาณมากๆนะครับ ร้านหมูปิ้งหมาล่านะครับ ที่ขายตามปั๊มน้ำมันใช้ได้หมดเลยนะครับ แบบนี้